สวัสดีครับ ผมนายพงศธร โชติกเดชาณรงค์รหัสนักศึกษา 624104058 นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเพลงที่แต่งขึ้นเองนะครับ เมโลดี้แต่งขึ้นเอง แล้วก็ทำเป็น 4 Part ขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็ยังไม่มีชื่อเพลงนะครับ ก็เพลงนี้อยู่ในคีย์ C นะครับ เป็นคีย์ต้นฉบับเลย เอ้ย เป็นคีย์พื้นฐานเลยที่ไม่มีการติด accidental นะครับผม โอเคครับผม ผมก็จะเปิดมาด้วยคอร์ดแรกนะครับผม คอร์ด C แล้วก็ตามด้วยคอร์ด 3 ครับ แล้วก็มีการพลิกกลับนะครับผม แล้วก็มาคอร์ด A minor ครับ คอร์ดที่ 6 แล้วก็คอร์ด G ครับ คอร์ดที่ 5 แล้วก็มีการพลิกกลับแบบ 6 3 นะครับ จากนั้นผมก็เข้าคอร์ด A minor นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่อนเมื่อกี้เนี้ย 4 ห้องเราจะวนอยู่ 2 รอบ โอเค และจากนั้นเราก็จะเข้าท่อน A minor นะครับ เป็นคอร์ดที่ 6 นะครับผม แล้วก็เข้า E minor ครับ คอร์ด 3 เป็น 6 3 โอเค จากนั้นเราก็เข้าคอร์ดที่ 4 ครับ คอร์ด F แล้วก็เข้าคอร์ด 1 ครับ แล้วก็มีการพลิกกลับแบบ 6 4 จากนั้นเราก็กลับมาที่คอร์ด A minor ครับ คอร์ดที่ 6 แล้วก็มีการพลิกกลับแบบ 6 3 แล้วก็เข้าคอร์ด E minor ครับ คอร์ด 3 แล้วก็เข้าคอร์ดที่ 4 ครับ คอร์ด F แล้วจากนั้นก็ต่อด้วยคอร์ดที่ 5 ครับ และมีการพลิกกลับแบบ 6 4 นะครับผม แล้วก็ทิ้งคอร์ด G ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็เข้าคอร์ด 1 ครับ แล้วก็ไปคอร์ด 5 ครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นประมาณครึ่งเพลง ผมก็ใช้ cadence แบบ AC นะครับ ก็คือการส่งจากคอร์ดใดก็ได้มาคอร์ด 5 ผมก็เลือกคอร์ด 1 มาคอร์ด 5 ครับผม แล้วก็เข้าคอร์ด 3 ครับ คอร์ด A minor จากนั้นก็เข้าคอร์ดอ๋อไม่ใช่คอร์ด 3 นะครับ ตรงนี้เป็นคอร์ด 6 ครับ อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ ต้องขออภัย แล้วก็เข้าคอร์ด 4 ครับ เป็นคอร์ด F นะครับผม แล้วก็เข้าคอร์ด 1 ครับ คอร์ด C แล้วก็เข้าคอร์ด 5 คอร์ด G นะครับ มีการพลิกกลับแบบ 6 3 จากนั้นก็เข้าคอร์ด 6 ครับ คอร์ด A minor แล้วก็เข้าคอร์ด 5 ครับ คอร์ด G และจากนั้นก็จะเป็นการเล่นจังหวะ ซึ่งคอร์ดเนี่ยจะไม่ค่อยตรงกับจังหวะตกสักเท่าไหร่ของ metronome นะครับผม ก็จะเปิดด้วยคอร์ด 1 ครับ คอร์ด C แล้วก็ไปคอร์ด 3 ครับ คอร์ด E minor แล้วก็ไปที่คอร์ด 4 ครับ คอร์ด F แล้วก็มีการพลิกกลับแบบ 6 4 ครับ แล้วก็เข้าคอร์ด G ครับ และจากนั้นก็ซ้ำแบบเมื่อกี้อีกรอบนะครับผม ก็จะเป็นเข้าคอร์ด C ครับ แล้วก็ไป E minor ครับ คอร์ด 3 แล้วก็คอร์ดที่ 4 มีการพลิกกลับแบบ 6 4 นะครับ คอร์ด F แล้วก็จบด้วยคอร์ด 1 ครับผม มีการพลิกกลับแบบ 6 3 นะครับ จากนั้นผมก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยน time signature เอ้ย เปลี่ยน tempo นิดหน่อยครับ ให้มันช้าลงเหมือนดึงอารมณ์นะครับผม ก็จะขึ้น คอร์ด1ครับ พลิกกลับไป6 4แล้วก็คอร์ด3แล้วก็คอร์ด อันนี้คอร์ด6ครับ A minor แล้วก็เข้าคอร์ด5คอร์ด G แล้วก็จบด้วยคอร์ด1ครับ ซึ่ง เพลงนี้ก็ แต่งจาก feel ล้วนๆนะครับ น่าจะ ฟังออกมา ให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่า เราแอบรักใครคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งยังไม่ได้แต่งเนื้อนะครับ มีแค่เมโลดี้แต่อยากเอา feel แบบนั้นครับ จะเป็น สว่างสว่าง อารมณ์เพลงก็จะแบบสว่างสว่างนะครับ ดูสดใสนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเป็นยังไงลองไปฟังกันดูครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นเพลง ที่ผมได้แต่งเมโลดี้ขึ้นมาพร้อมกับทำ Four Part ขึ้นมาครับ ก็ จบไปแล้วครับผมกับบทเพลงนี้ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสอีกเราก็จะมา สานต่อเพลงนี้ให้เต็มรูปแบบนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีแค่ตัวอย่าง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ